สวัสดีครับนักเรียนนะครับ จากใบงานที่ สองจุดสอง นะครับ เรื่องของการใช้ฟังก์ชันคำสั่งแสดงผลทางหน้าจอคำชี้แจงให้นักเรียนเขียนโปรแกรมภาษา Python ตามข้อมูลที่กำหนดให้ดังนี้ หนึ่ง. ประกาศตัวแปรเก็บชื่อ และประกาศตัวแปรเก็บนามสกุลของนักเรียนเอง สอง. ประกาศตัวแปรเก็บคะแนนวิชาภาษาไทย สิบสอง คะแนน ภาษาอังกฤษ สิบห้า คะแนน สังคม สิบเจ็ด คะแนน วิทยาศาสตร์ สิบสาม คะแนน และคณิตศาสตร์ สิบสี่ คะแนน จากนั้นคำนวณหาค่าเฉลี่ยของทั้ง ห้า วิชา แล้วแสดงผลออกมาเป็นชื่อสกุลและคะแนนเฉลี่ยที่ได้ของนักเรียน ดังนั้นเรามาเขียนภาษา Python ในโปรแกรมเว็บของ colab ดังนี้กำหนดตัวแปร name กำหนดตัวแปรนามสกุล last name อ่ากำหนดตัวแปรภาษาไทย สิบสอง คะแนน ภาษาอังกฤษ สิบห้า คะแนน โซเชียลสังคม สิบเจ็ด คะแนน Science วิทยาศาสตร์ สิบสาม คะแนน Math สิบสี่ คะแนน จากนั้น average นะครับนำค่าทั้งหมดมารวมกันมาบวกกันนะครับ ตัวแปรทั้ง ห้า วิชามาบวกกันแล้วหาร ห้า จากนั้นแสดงโดยคำสั่ง print ชื่อสกุลออกมา backslash n ขึ้นบรรทัดใหม่แล้ว print ค่าเฉลี่ยของวิชาทั้ง ห้า วิชาขึ้นมาอ่าเป็น average นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้อ่าผลลัพธ์ที่ได้ครับผม ง่ายๆนิดเดียวนะครับ ขอให้เรียนฝึกฝนทำนะครับ ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ